เติมอีกนิดหนึ่งเนาะ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุ ในน้ำจิตน้ำใจของญาติโยมทั้งหลาย ที่มีศรัทธาต่อบุญต่อกุศล ศรัทธาในพระศาสนา ในเช้าวันนี้เป็นเช้าของ วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกไม่กี่วันแล้ว เดือนกันยายนก็จะหมดไปอีก เร็วจริงๆอยู่เลย ในความรู้สึกอาตมาเนี่ย เข้าพรรษาก็ยังไม่เชื่อว่ามันเข้าพรรษาอยู่ ช่วงนั้นอากาศมัน แล้ง มีความรู้สึกเหมือนว่าเป็นเดือนเมษาอยู่ เหมือนเป็นเป็นเมษาพฤษภาในช่วงเข้าพรรษาต้นๆ ใจก็ยังไม่เชื่อว่ามันจริง ว่ามันเข้าพรรษาจริง ก็สังเกตมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ความจริงมันก็คือความจริงนั่นแหละ พอมาถึงตอนนี้ มีฟ้ามีฝนตกลงมา มันก็เหมือนกับฤดูฝน แต่นับไปนับมาเนี่ย ฤดูกาลพรรษาก็ย่างเข้ามาเดือนสุดท้าย เร็วมาก เดือนกันยายนเป็นเดือนที่เก้าก็เหลืออีกเพียงแค่สี่วัน ก็จะหมดไป อีกสามเดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะจากไปอีก พอมองย้อนมาดูชีวิตของผู้คน สั้นนิดเดียวทีนี้ นับดูเพียงแค่ สองหมื่นวัน สามหมื่นวัน วันหนึ่งหนึ่งก็ผ่านไปแป๊บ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  ทำอะไรก็ไม่ทัน บางคนก็ยังย่ำอยู่ที่เดิม โง่ก็โง่อยู่อย่างเดิม ขี้เกียจก็ขี้เกียจอยู่อย่างเดิม ไม่รับผิดชอบก็ไม่รับผิดชอบอยู่อย่างเดิม แม้บุคคลผู้ที่จะตั้งใจในการพัฒนา ชีวิตจิตวิญญาณของตนเอง ก็ยังหลงทิศหลงทางหาทางออกไม่เจออยู่ ไม่ใช่ง่ายเด้ แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติบำเพ็ญเองก็ตาม บางทีก็ยังไม่เข้าใจตนเองว่าทำอะไรเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรเป้าหมายอยู่ที่ไหน จะทำโดยวิธีใดความทุกข์ ในดวงจิตดวงใจถึงจะทุเลาเบาบางลงเนี่ยมันยังไม่รู้นะ ในส่วนหนึ่ง แต่ผู้ที่รู้มองแนวทางออกปฏิบัติถูก ก็อนุโมทนาสาธุ แต่อีกส่วนมากเลย ก็ยังไปข้องแวะอยู่กับชื่อเสียง หน้าตาทางสังคม อันนี้เสียหายมากอยู่ มันก็ว่ากันไม่ได้ บางทีเพราะความอยากเด่นอยากดังอยากรู้อยากอวด ของเราเนี่ย ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไม่น้อยเหมือนกัน ทำให้ผู้อื่นเสียหายไม่น้อยเหมือนกัน เพราะเราขาดสติขาดปัญญา การยับยั้งชั่งใจเนี่ยมันไม่พอ ทั้งๆที่อยากดีอยากเด่น บางทีก็บ้าเงาหลงเงาหลงหน้าหลงตาในสังคม อวดเก่งอวดรู้ สุดท้ายสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อน ให้กับผู้อื่นให้กับสังคม แทนที่จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลทีนี้กลับกลายเป็นบาปย้อนมาสู่ตัว ทำให้การเนิ่นช้า ของการพัฒนาจิตวิญญาณนี่ ถอยหลังลงไปอีก ดูดิดูดีๆได้โยม แทนที่มันจะก้าวหน้า แม้มันจะช้า แต่มันเดินไปสู่ บุญกุศล เดินไปสู่ มรรคผล แม้มันจะไปช้า แต่มันไปถูกทาง อาจจะได้คืบได้ศอก ได้เพียงแค่คืบแค่ศอกได้เพียงแค่เซน แต่มันเดินเข้าสู่เป้าหมายไปเรื่อยๆ กับบุคคลผู้ทะเยอทะยาน อันนี้พิจารณาอีกมุมหนึ่ง ทะเยอทะยานเต้นสามศอกออกสามวา อยากได้หน้าได้ตาในสังคมหลงเงาบ้าเงาตนเองบ้าง มันกลับกลายเป็นความผิดพลาดทีนี้ พอกลายเป็นความผิดพลาดมันไม่ได้ไปข้างหน้ามันถอยหลัง จิตใจมันตกต่ำ มีบาปมีอกุศลเพิ่มขึ้นมาเรื่อย ต้องแก้ ถ้าพูดอีกภาษาโลกก็คือต้องแก้คดีความ ปลดเปลื้องความผิดมันก็ช้าไปอีก ฉะนั้นสติสัมปชัญญะนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญ จึงเป็นเรื่องสำคัญนึกถึงคำสอนของหลวงปู่ชา ก็นำมาพูดมาเตือนบ่อยๆ การละบาปเนี่ย มันสำคัญกว่าการทำบุญ โยมลองคิดตามสิ การละบาปเนี่ยมันสำคัญกว่าการทำบุญ ถ้ามองถึงร่างกายเรา การอาบน้ำ อาบน้ำทำความสะอาด สำคัญกว่าการแต่งเนื้อแต่งตัว ถ้าคนไม่ได้อาบน้ำทั้งขี้เหงื่อขี้ไคล แต่ก็ไปแต่งหน้าทาปาก ฉีดน้ำหอม หวังให้มันดูดี มันจะเป็นอย่างไร ถึงไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัว เขียนคิ้วทาหน้าทาปาก แต่ว่าเราอาบน้ำให้มันสะอาด มันก็จะดูดีกว่า ไม่โกรธไม่เกิดผดผื่นคัน ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ทาเข้าไปโปะเข้าไปก็ทั้งกลิ่นเหงื่อกลิ่นไคล ของสกปรกอะไรต่างๆก็จะเหม็น ผสมประสานกันเข้า ชีวิตก็เหมือนกัน จิตวิญญาณนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ตั้งต้นด้วยการละบาปแล้ว การทำบุญก็จะลุ่มลุ่มดอนดอน นะ พรหมจรรย์ของชาวบ้านเนี่ยจึงเริ่มต้นจากการให้ทาน อย่างวันนี้แหละ เรากล่าวคำถวายทาน เป็นของชอบธรรม ได้มาแล้วโดยธรรม เป็นของถูกต้อง เป็นของที่ได้มาด้วยความถูกต้อง เป็นของชอบธรรม ไม่ได้ลัก ไม่ได้จี้ ไม่ได้ปล้น ไม่ได้คด ไม่ได้โกง เอาของคนอื่นมาเป็นของตน เมื่อได้มาด้วยความถูกธรรมชอบธรรมแล้ว เราก็ถวายแด่พระภิกษุสามเณร ผ้าขาวแม่ชีผู้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญผู้มีศีล เพราะผู้มีศีลมีธรรมนะเป็นเนื้อนาบุญที่ดี เราก็หวังบุญกุศลให้มันเกิดขึ้นกับตนเองแล้วก็หวังอุทิศ แบ่งบุญแบ่งกุศลยกบุญกุศลคุณงามความดีเหล่านี้ ไปถึงพ่อแม่ปู่ตายายายบุคคลอันเป็นที่รัก ญาติโกโหติกา ที่เคยเกิดเป็นญาติกันมา บอกว่านู่นเจ็ดร้อยชาติก็ยังมีผลอยู่ เราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียว เราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินับไม่ถ้วน คำว่านับไม่ถ้วนนี่โยมก็เข้าใจเอาเองเถอะ เราไม่สามารถจะนับน้ำในมหาสมุทรว่ามันมีกี่หยด เม็ดทรายในมหาสมุทรว่ากี่แสนกี่ล้านเม็ดนับไม่ได้ฉันใด เราเวียนเกิดเวียนตายในวัฏสงสารนี้ก็นับภพนับชาติไม่ถ้วน พระพุทธองค์บอกว่า น้ำตาเราคนเดียวถ้าจะเอามานับรวมกัน ในการเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติ เมื่อล่วงลับหรือว่าเจ็บป่วย โดนเข็นโดนฆ่า น้ำเลือดเราคนเดียวเนี่ยเมื่อเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานโดนเชือด เอาเลือดเนี่ย หรือว่าเข็นฆ่าให้เราตายลงไปเลือดเราคนเดียวที่หลั่งลง เอามารวมกันก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ น้ำตาเราคนเดียว คราวที่ร้องไห้คร่ำครวญเวลาเจ็บป่วยเวลาพลัดพราก ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ลองนึกดูว่าโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ดินหนึ่งส่วนน้ำสามส่วน ถ้าเป็นเงินบาทหนึ่งเนี่ยนะ เป็นเงินบาทหนึ่งเนี่ย เป็นแผ่นดินเพียงแค่สลึงเดียว เป็นน้ำสามสลึง เมื่อมองอย่างนี้น้ำตาเราคนเดียวในคราวที่พลัดพราก จากบุคคลอันเป็นที่รักสิ่งของอันเป็นที่รักเมื่อคราวที่เสียใจ เราเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติ ในคราวที่เสียใจร้องไห้คร่ำครวญเอาน้ำตาเราคนเดียวมารวมกันมันก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรเนี่ย ฉะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีจึงเป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็เร่งด่วน แต่จะสร้างบุญโดยไม่ละบาป อันนี้ก็ยาก เหมือนกับเอาเงินมากินมาใช้เอาเงินมาทำบุญต่างๆแต่ว่า ไปยืมเขามา ไปลักเขามา ไปปล้นไปโกงเขามายักยอกมาเนี่ย ภูมิใจที่ตรงไหน คุกตารางก็ตามหลังมาบาปอกุศลก็ตามหลังมา ฉะนั้นคำว่าเป็นของชอบธรรมได้มาแล้วโดยธรรม มันจึงเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มยินดีน่าภูมิใจในสิ่งที่เราได้มา ก็มาฝากไว้ในพระพุทธศาสนา นี่พรหมจรรย์ของโยมนะเบื้องต้น มาสู่ศีล ศีลคือการสำรวมระวัง รักษากายวาจาใจให้เป็นปกติ อุบายออกจากการเบียดเบียนไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ไม่เบียดเบียนชีวิตร่างกายไม่เบียดเบียนทรัพย์สิน ไม่ล่วงเกินบุคคลนั้นเป็นที่รักสามีภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องของคนอื่น ที่ไม่ใช่คู่ครองของตน ไม่เบียดเบียนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ด้วยการไปกล่าวร้าย โกหกเขา หลอกลวงเขา ยุยงให้แตกร้าวสามัคคีพูดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ ละเว้นจากการดื่มเสพเครื่องดองของเมา ทั้งสูบทั้งอมทั้งดมทั้งเคี้ยวทั้งเป่าทั้งทา ทำให้ขาดสติสัมปชัญญะ มันจะก่อเกิดความเดือดร้อนตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่เฉพาะเหล้าเบียร์อย่างเดียว เราจะหาว่าเรากินก็เรื่องของเราเงินของเราก็ใช่ แต่ว่าดูเถอะ การทะเลาะวิวาท เวลาที่เมาคนอื่นเดือดร้อน ถูกลูกหลง คนเมาขี่รถข้ามเลนไปชนเขา ไปเกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่ จากน้ำเมาเนี่ย คนทั้งโลกก็ชื่นชมก็เป็นของ มีเกียรตินักหนา จะสังสรรค์ กระชับสัมพันธไมตรีแม้แต่ระหว่างประเทศ ก็เอาเหล้าเอาของเมาเนี่ย มาเป็นประธานในงานเป็นเครื่องเชื่อม แต่ว่าขาดสติไหมเมาแล้วเกิดปัญหาไหม เราก็เห็นเห็นกันอยู่ ฉะนั้นอันนี้จึงเป็นศีล ข้อสำรวมระวังเป็นอุบายออกจากการเบียดเบียนบางทีเราไม่รู้ตัวนะ เมาแล้วไปด่าคน ยุยงให้คนเสียหายพูดพล่อยๆ เมื่อไม่เมานี่ดีดี คำพูดคำจาก็อยู่ในร่องในรอยแต่พอเมาเข้าไปแล้วพูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้พระสงฆ์องค์เจ้า คนดีคนร้ายไม่รู้ เพราะมันขาดสติ ไม่รู้พ่อตาแม่ยายไม่รู้ลูกสะใภ้ปู่ย่าไม่รู้ ลูกเขยก็ชวนพ่อเฒ่าดื่ม พ่อเฒ่าก็ชวนลูกเขยเป็นเสี่ยวก็มี เห็นไหมล่ะ เซียวบักเซียว เงื่อนได้ล่ะ เห็นไหม อันต่อมาก็คือภาวนา ถ้าเป็นญาติโยมก็คือภาวนา ถ้าเป็นของพระก็คือปัญญา อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาต้องภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ อนุโมทนาสาธุนะในน้ำใจของโยม วันนี้มันเป็นวันหยุด เหมือนกับจะมีแสงแดดพอมาบ้างแล้ว พายุสองสามวันเนี่ย แล้วสุดท้ายน้ำท่วมไดนาโม พอมัน จะทำงานมันก็ช็อตก็ดับ ก็ทุกปีมา สิบยี่สิบปีก็เป็นอย่างนี้แหละ คือคนรับผิดชอบเนี่ยก็น้อย คนใส่ใจก็น้อย เพราะขาดการรับผิดชอบ อยู่บ้านโยมก็เหมือนกัน แม้แต่ประเทศชาติก็เหมือนกัน โลกทั้งใบก็เหมือนกัน เห็นไหม ถ้าขาดความเอาใจใส่ ขาดการภาวนา ขาดความรับผิดชอบ เอาแต่ประชาธิปไตย เอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่เนี่ย ก็จะลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ตรงนี้แหละโลกมนุษย์ ดูดีๆเลย บางทีก็น่าเบื่ออยู่ บางทีก็น่าเบื่อ บางทีก็เซ็ง บางทีก็น่า สลดสังเวช น่าหน่าย มองไปมองมาเนี่ย พระพุทธองค์จึง สอนให้เราไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้เรามาเกิด ไม่อยากให้เรามาเกิด เพราะคนมันคือคนจริงๆ จะเรียนมากเรียนน้อย รู้มากรู้น้อย มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนัก ถ้าไม่มีธรรมะในหัวใจ อยากจะพูดบางอย่างมองไปแล้วก็เออ มันก็ไม่อยากจะพูดเหมือนกัน เพราะคนไม่รู้ผิดรู้ถูก คนทำลายสังคมเราก็อุตส่าห์ชื่นชมได้ นั่นแสดงว่าธาตุมันเสมอกัน ปัญญามันเสมอกัน สันดานมันเสมอกัน จะเลวจะชั่วแค่ไหน จะโกงจะกินจะเอารัดเอาเปรียบที่มาที่ไปอย่างไรไม่รู้ แต่ก็คือชื่นชมกันอยู่ดี ก็ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น คนผู้มีปัญญาก็เอาตนเองไปซะ อย่าไปคลุกคลีกับบุคคลเหล่านั้น แต่เมื่อมันอยู่ด้วยกันในประเทศทั้งประเทศ อยู่ในกรอบมันเดียวกัน ก็น่าสงสารเมื่อคนโง่คนหลงคนชั่วมันมาก มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น คนดีก็ต้องทน ในเมื่อพระอรหันต์อยู่ในหมู่โจรแล้วจะไปไหนล่ะ ก็ต้องรับผิดชอบ ร่วมกัน แต่ก็ต้องทนนะเนี่ยนะ เราผู้หวังบุญหวังกุศลแล้วจะอยู่ยังไง เมื่อเรามาอยู่ในโลกนี้ชั่วคู่ชั่วยาม ไม่เกินร้อยปีแล้วจะอยู่แบบไหน เชื่อมั่นหรือเปล่าว่าบาปมีจริงบุญมีจริงเนี่ยโยมถามตนเองเนี่ย เชื่อมั่นไว้ว่าบาปบาปมีจริงบุญมีจริง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีจริงชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มีจริงเชื่อไหม ถ้าโยมเชื่อ โยมก็จงพิจารณา อะไรถูกอะไรผิดอย่าเอาอารมณ์อย่าเอาความชอบตัดสิน ในบางเรื่องบางอย่าง เราจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องความเป็นจริงอย่างเดียว เอาความชอบความชังพอใจไม่พอใจมาตัดสินไม่ได้ ถ้าเอาความชอบความชังความพอใจไม่พอใจมาตัดสินปั๊บเราก็จะเกิดบาปเกิดอกุศลทันที แล้วก็ต้องรับผลบาปผลบุญนั้นทันทีเหมือนกัน ดังนั้นเรื่องธรรมะจึงเป็นเรื่องถูกต้อง ธรรมะคือความจริง ธรรมะคือความถูกต้อง ธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ ที่เราจะต้องทำให้มันถูกต้องดีงามตามนั้น จึงจะไม่เป็นทุกข์จึงจะไม่เดือดร้อนทั้งโลกนี้ทั้งโลกหน้า วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้และอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ